ไปโกนหมอยกันเถิด ไปโกนหมอยกันเถิด หมอยกันเถิด หมอยกันเถิด คุณอาจจะเครียดคุณอาจจะเหงา คุณอาจจะเครียด คุณอาจจะเหงา อาจจะเครียดคุณอาจจะเหงาแต่ถ้าคุณอยากจะบันเจิด โกนหมอยไม่แข็ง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  โกนหมอยไม่แข็ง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  วู้ ไปโกนหมอยกันเถิด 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 คุณอาจจะเครียดเดียังไงยังไงเดี๋ยวนะจะบอกให้ ให้ดียังไงให้ เดี๋ยวนะจะบอกให้โกนหมอยไม่แข็ง โกนหมอยไม่แข็ง โกนหมอยไม่แข็งโกนหมอยไม่แข็ง โกนหมอยไม่แข็ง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  ยังไง ยังไงเดี๋ยวจะบอก ให้ หน่อยแล้วดียังไง เดี๋ยวจะบอกให้ โกนหมอยไม่แข็ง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  โกนหมอยไม่แข็งโกนหมอยไม่แข็งโกนหมอยไม่แข็ง กัน โกนหมอยกัน